สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วครูนานะคะ ยังไม่เบื่อกันนะคะเด็กๆ วันนี้ครูนาจะมาสอนคำควบกล้ำแท้ คำควบกล้ำแท้นะคะเด็กๆ ในวิชาภาษาไทยเราเนี่ยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2เนี่ยมีหลากหลายที่เด็กๆจะต้องได้รับความรู้นะคะฉะนั้นเด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อนะ เราไปเรียนกันเรื่องคำควบกล้ำแท้กันเลยลูกไปนะคะ เคยนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาในเรื่องต่อไป เราต้องมารู้ก่อนว่า เมื่อเด็กๆเรียนแล้วเด็กๆจะได้อะไรบ้างนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเด็กๆ นักเรียนสามารถบอกความหมายของอักษรควบแท้ได้ถูกต้อง นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำที่มีอักษรควบแท้ได้ถูกต้อง นักเรียนมี ความเอาใจใส่ต่อการเรียนและทำงานส่งตามกำหนดเวลา นี่คือจุดประสงค์นะคะเด็กๆ เด็กๆต้องได้ตามจุดประสงค์นี้นะคะ ถึงจะเป็นเด็กเก่ง เด็กเรียนดี เด็กมีความตั้งใจ เด็กๆมาดูนะคะ อักษรควบกล้ำนะคะ อักษรควบกล้ำ อักษรควบคือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน เห็นไหมคะ เสียงของวรรณยุกต์พยางค์นั้นจะผันเป็นไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้า ก็คือ จะมี2ตัวเนี่ยควบกันอยู่นะคะเด็กๆ แต่เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวหน้า เด็กๆมาดูนะคะ อักษรควบแบ่งออกเป็น2ชนิด 1 ควบกล้ำแท้ ควบก็คือมี รอเรือ ลอลิง วอแหวน ควบกล้ำไม่แท้ก็ควบรอเรือ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆ ไปเลยนะ เด็กๆคะ มาดูอักษรควบกล้ำแท้นะคะ อักษรควบกล้ำแท้ ควบตัวรอเรือ ลอลิง วอแหวนนะคะ อักษรควบกล้ำแท้คือคำที่มีพยัญชนะ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ควบกับพยัญชนะตัวหน้า ประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียง พยัญชนะทั้งสองตัวพร้อม กันนะคะ เมื่ออ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงพร้อมกัน พยัญชนะต้น กอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา พอพาน ควบ ตัว รอเรือ พยัญชนะต้น กอไก่ ขอไข่ คอควาย ปอปลา พอพาน ผอผึ้ง ควบตัวลอลิง พยัญชนะต้น กอไก่ ขอไข่ คอควาย ควบตัววอแหวน เด็กๆไปดูนะคะ เรา รู้แล้วนะว่าพยัญชนะต้นมีอะไรมั่ง ควบกับอะไรบ้าง แล้วเราจะไปดูการออกเสียงของเขากันเลยนะคะ มาดูเลยค่ะ พยัญชนะต้นกอไก่ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาปอพานควบรอเรือได้แก่กรอโกดกรวย กรงเกรง ขอรอขรึมขรุขระขริบขรัว คอรอครู ครัว ครอบครองเคร่งครัด ตอรอเช่นตรวจ ตรม ตรอมตรม ตราตรง ปอรอเช่นปรับปรุงปราบปรวนแปรปรากฏ พอรอพร้อมเพรียงพรวดพราด แพรวพราวพรั่งพรูนี่คือ อักษรต้นนะคะที่ควบด้วยรอเรือ ไปก็เป็นพยัญชนะต้นกอไก่ขอไข่คอควายปอปลาพอพานพอพึ่งควบด้วยลอลิงนะคะเด็กๆดูนะคะอันนี้ควบด้วยลอลิงนะคะกอรอกล้วย กลองกลมเกลี้ยงขอรอคลุยโขลงขลังคลุกคลิก คอรอคองคล้ายคานเคลิ้ม ปอลอปิงปล่อยเปลืองปลื้ม พอลอเพลงเพลิดเพลินพาดพลอย พอรอเช่นผลิตผลิตนะคะ ผลีผลามโผ ผลุบ นะคะ เด็กๆนะคะอันนี้ควบด้วยลอลิง ต่อไปก็เป็นพยัญชนะต้นกอไก่ขอไข่คอควายควบตัววอแหวนนะคะเด็กๆอันนี้ควบวอแหวนนะคะ เช่นกวกวางแกว่งไกวกวาดเกวียน ขอวอเช่นขวางกวานกวักไกวแขวน คอวอเช่นความเคว้งคว้างคว่ำควันเห็นไหมคะอันนี้ควบด้วยวอแหวนนะคะเด็กๆอะไรกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใด อันเนี้ยคุณอาบอกว่าเลยนะคะว่า มันเป็นการทบทวน หรือไม่ก็เรียนผ่านมาแล้วแต่เด็กๆอาจจะหลงจะลืมฉะนั้นคุณอาก็กลับมา ให้เด็กๆได้ความรู้กันใหม่นะคะ การบ้านวันนี้นะคะง่ายๆคือถ้าเด็กมีเวลาเด็กก็กลับไปดูคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าการบ้านวันนี้ง่ายๆคือให้เด็กคัดลายมือหน้า8หน้า9นะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ด้านบนสุดนะคะและคำสั่งเนี่ยเขาบอกว่าอ่านคัดและระบายสีภาพ เขามีบอกให้เลยนะคะว่าอ่านให้เด็กๆอ่านคัดและระบายสีอันดับแรกเลยเด็กก็อ่านคำว่าสัปดาห์เด็กๆก็เขียนสัปดาห์ตรงนี้มีช่องว่างใช่ไหมคะให้เด็กๆใช้ความสามารถของตัวเอง คือเขียน อีก2คำ ท้ายจากตัวเราตามรอยปะนะคะถ้าบรรทัดไหนมันสั้นก็เขียนแค่คำเดียวแล้วเมื่อเขียนเสร็จแล้วเด็กๆก็มีหน้าที่ระบายสีให้สวยงามนะคะแบ่งแยกว่า เนื้อเนี่ยเนื้อของแตงโมสีอะไรเปลือกของแตงโมสีอะไรเด็กๆแยกชิ้นแยกสีให้ถูกนะคะเด็กแยกเฉดสีให้ถูกนะคะอย่าระบายแบบสีเดียวทั้งอันเลยไม่สวยนะคะเด็กๆต่อไปหน้า9เลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาต่อหน้า9นะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะหน้า9ก็เหมือนกันให้เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้ชัดเจนสวยงามนะคะและเด็กๆก็เริ่มอ่านดอเอือนอเดือนแล้วก็เขียนตามรอยปะไปนะคะ มกราคมก็เขียนตามเขาบรรทัดล่างก็มีคำว่ามกราคมแต่ไม่มีรอยปะและนั่นหมายถึงว่าให้เด็กๆเขียนด้วยฝีมือของตนเองให้สวยงามนะคะเมื่อเสร็จถึงเดือนมิถุนาแล้วเด็กๆก็ระบายสี ให้สวยงาม เสร็จครบทั้งสองหน้าเด็กๆก็ถ่ายรูปส่งในไลน์อัลบั้มวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะงานทุกชิ้นมีคะแนนอย่าลืมนะคะ ค่ะเด็กๆหวังว่าคงยังไม่เบื่อกันนะคะ เด็กๆคะครูนาหวังว่าเด็กๆคงจะได้ความรู้ เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะเด็กๆสิ่งที่เรา จะมีติดตัวไปตลอดชีวิตก็คือความรู้ความสามารถของตัวเราเองนะคะเด็กๆและเราก็สามารถเอาไปโชว์ให้คนอื่นเห็นได้ด้วยว่าเรามีความรู้ความสามารถมากน้อยเพียงใดแต่อย่าเอาไปข่มเขานะคะเด็กๆเราโชว์ให้เป็นประโยชน์นะคะ หวังว่า เด็กๆคงจะเพลิดเพลินกับการเรียนคลิปวิดีโอนะคะไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนก็แล้วแต่เด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะลูกแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าก่อนจากกันนะคะเด็กๆดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้เรียบร้อยให้ดี ไปไหนมาไหนล้างมือล้างไม้ให้พร้อมนะคะทุกครั้งที่ออกนอกบ้านกลับเข้ามาดูแลตัวเองเยอะๆนะคะเด็กๆอย่าลืมใส่แมสทุกครั้งที่ออกนอกบ้านหรือแม้กระทั่งคนใกล้ชิดเรา นะคะ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ